คันถนนคูเมืองอยุธยาถูกน้ำเซาะเสียหาย ชาวบ้านหวิดน้ำทะลักเข้าหมู่บ้าน โชคดีเทศบาลพระนครศรีอยุธยานำรถบรรทุกหินปิดกั้นได้ทัน เกิดเหตุคันถนนบริเวณรอบคูเมือง อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกน้ำเซาะจนเกิดการทรุดตัวเข้าไปในชุมชนตำบลคลองสะบัวโชคดีเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าดำเนินการปิดทางน้ำไว้ได้ทันก่อนเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน สาเหตุมาจากการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งขณะนี้มีการปล่อยน้ำในอัตรา หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำรอบเกาะเมืองเพิ่มสูงขึ้นและไหลแรง น้ำได้เซาะใต้พื้นถนนคูเมืองด้านนอก ทำให้ถนนพังเสียหายบางส่วนและเริ่มมีน้ำไหลเข้าสู่พื้นที่ชุมชน หลังชาวบ้านพบเห็นเหตุการณ์ได้รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเข้าตรวจสอบ โดยทางเทศบาลได้ระดมรถบรรทุกหินกรวดกว่า สิบ คันพร้อมรถเกรดแทรกเตอร์เข้าดำเนินการปิดเส้นทางน้ำอย่างเร่งด่วน ทำให้สามารถป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้าน คำให้สัมภาษณ์ นายกฤษฐียนต์มิตรภาพ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา เปิดเผยว่า หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าคันถนนคูเมืองรอบนอกถูกน้ำเซาะและเริ่มทรุดตัว ทางเทศบาลได้เร่งส่งเจ้าหน้าที่นำหินกรวดเข้าปิดเส้นทางน้ำทันที ใช้รถบรรทุกกว่า สิบ คันพร้อมตอกเสาเข็มเสริมเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้าสู่หมู่บ้าน ซึ่งสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทัน ทั้งนี้ทางเทศบาลภายใต้การสั่งการของว่าที่รอ ต่อเต่า สมทรงศักดิ์โกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยา ได้ประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่รอบเกาะเมืองให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงในกรณีฉุกเฉิน สถานการณ์น้ำโดยรอบ นอกจากนี้ในพื้นที่รอบเกาะเมืองอยุธยาซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มมีบ้านเรือนประชาชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้ว เบื้องต้นมีจำนวนหลายหลังแล้วขณะนี้รวมถึงพื้นที่การเกษตรที่อยู่ติดแม่น้ำ คาดว่าสถานการณ์อาจมีความเสียหายเพิ่มขึ้นหากระดับน้ำยังคงสูงขึ้นต่อเนื่อง
ตรงนี้เรามีมันเป็นอะไรฮะตรงนี้ถือว่า
ครับบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณวัดน้ำพระเมรุนะครับเข้าคลองหงส์นะครับเป็นบริเวณจุดที่ สุ่มเสี่ยงอีกจุดหนึ่งของทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับเนื่องจากบริเวณตรงนี้นะครับรับน้ำคลองเมืองเข้ามาเข้าสู่ชุมชนประมาณหกชุมชนบริเวณนี้แล้วก็รวมถึงอบตข้างเคียงอบตคลองสักบัวรวม สามพันห้าร้อย หลังคาเรือนครับ
มันพังหรือไงฮะน้ำ
ครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราตั้งกากมิกทำเป็นคันกั้นน้ำนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งเรา รักษาความสูงจากระดับน้ำเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับ จากพื้นเดิมปรากฏว่าตอนช่วงที่น้ำน้ำลดลงไปเนี่ยนะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนที่น้ำท่วมขังก็เลยต้องฝังท่อบริเวณจุดนี้นะครับเพื่อให้น้ำจากภายในเนี่ยระบายออกมาสรุปว่าเมื่อคืนนี้ครับช่วงประมาณเช้ามืดหกโมงเช้านะครับเอ่อท่อบริเวณที่ที่เราฝังเอาไว้เนี่ยเกิดทรุดตัวทำให้น้ำเนี่ยดันเข้ามาทำให้บริเวณตรงเขื่อนตัวนี้มีการ พังขยายวงกว้างประมาณสองเมตรได้ครับ
ใช้รถมาเอาดิน
ครับก็ท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสมโกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยานะครับสั่งการนะครับว่าให้นำกากมิกนะครับพร้อมเอาแผ่นเหล็กปิดปิดฝาท่ออีกทีหนึ่งแล้วก็เอากากมิกเนี่ยที่ได้จากแขวงทางหลวงอยุธยาเนี่ยครับที่มาสนับสนุนนะครับเพื่อช่วยในการทำเป็นเบิร์มเพราะเวลากากมิกโดนน้ำเนี่ยมันจะแข็งตัวครับ
ครับ